อืมอืม
ร้านแซ่บหน้าบ้านสาว
ผม โอเค
แต่ว่าความฮัก แม้แต่เนี่ยครับซุมไก่นี่นี่ป๊บผมก็ สารเอามาไว้ผมว่ามันจะงามดีผมกับสารแป้งไว้ นี่ก็เป็นสารประดิษฐ์
อนุรักษ์เนาะหมดเลยเหรอ
ครับครับ
อื้อหือสุดยอด โอเคขนาดตอนได้ได้ปลดล็อกในเกณฑ์น้อยยังไงล่ะ
แก่นน้อยมีมาถึงไงเพ่ไงสุดไปบนก็ได้
ครับ
นั่นไงไงเพ่อะ
เออ
อืมบวย ไอ้พวกของเขาของเก่าอนุรักษ์เก็บไว้
เออ ครับ
คือเป็น แงกง่อนเพียไถเนี่ยเอามาทำ คือสมัยก่อนยัง
ครับ
นี่ก็เป็นของ
ครับ
ของควาย
ครับ
นี่ที่ไถควาย
เริ่มทำมันมาได้แล้วครับเริ่มทำมันมาได้แล้วนี่
ผมทำมาตั้งแต่ปี ห้าแปดละ
โอ้โห
เอาเก็บไว้
มีตีมีตีเดียวเนาะ
ครับแล้วก็นี่ก็เป็น คุณเรียกว่าเพียนี่ก็คือเป็นเพียของ นี่ก็เป็นเพียของควาย
อืม
นี่ก็เป็นของควายอ้อม นี่ไถนี่เป็นไถของไถงัวคือมันเหงา นี่เป็นไถงัว
โอ้โห
ผมก็หันว่าหันมันเหี่ยอยู่ก็คือว่าเอามาประดับกับจีมันคงจะเข้าท่าดี
อืม
นี่ก็เป็นของควายนี่เป็นของงัวนี่เป็นหวานเป็นแอก
โอเค นี่ซุมไก่อืมนี่แม่นซุมไก่เนาะ อืม อื้อหือ มีตีเดียวดอกว่าได้เหรอ โอ้โห อื้อหือ เยอะแยะมาก หลายร้อยแกนเนาะ นับได้ไหมจะหือนี่ มันนับสักเตือนักเนาะ
พออยู่ของยังสำหรับคนที่ฮัก
อืม
ครับแค่นี้แต่ว่าความฮัก แม้แต่เนี่ยครับซุมไก่นี่นี่ป๊บผมก็ สารเอามาไว้ผมว่ามันจะงามดีผมกับสารแป้งไว้ นี่ก็เป็นสารประดิษฐ์
อนุรักษ์เนาะ อื้อหือสุดยอด
เริ่มต้นคือ พ่อบ้านเปิ่นไปแตะกอนเปิ่นเลี้ยงงัวไอ้เนาะ เลี้ยงงัวกับเปิ่นก็ไป เวลาว่างเปิ่นก็แปลงตัวเอง แปลง
แล้วก็มาประดับบ้านแหละ
มาประดับบ้าน
อืมอืม
เอามาห้อยบ้านก็ว่ามันจะงามดีเนาะร้อยร้อยปลายสองร้อยอย่างนี้ก้า
อืม